สวัสดีครับผู้ชม พาผู้ชมมาดูตาเงาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ แกไถบนคันนานี่ไม่รู้ไถทำไมก็ไม่รู้ ชาวบ้านชาวเมืองเขาไถนา ตาเงาะไถบนคันนานี่ จูโซยตา
ตามที่ไหน
เออโอ้ยได้ซอนเลยเนาะ จนนี่ดำคาเฮ้ยขนอ
เอ๊ะคือมันดำ
นี่
ดำจากโรมใช่
เออกระใบกีก็แน่นอนเตียนให้ ฝ่ายคู่ใจครับนี่ อายุลาเฮยตานี่สนามนี่
หนึ่งตา
ตานะ
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสาม
เจ็ด เจ็ดสิบสาม ก็โนตัดปจูรโนตัดเธอแสรโนตัดเธอซูนเควลชบชัวระมนอง หึ
เราหมหมหมปล่อยเอา
โนโอตื้อคาสันก็ได้
เอ๊ะ อันนี้บ้านพอจะบ้านโจ้
เน่กี่อ้อยจูรก็ใบน้องอ้อยรถไทยมุจูรอยู่นะ
เอ๊ะไอ้นี่โอโมชั่วมุอันนี้ไอ้เอาพัง
ชัวหน้าบ้านได้เชะ
ชกแค่นี้
ความนี่
ลูกค้ามาพังเอ๊ะเจ้าที่ร้อย
ฮะ ยี่จำมุคาสัน
เฮ้ยอาทิตย์ร้อย
บาท
นี่ ว่าบ้านตานี่อันนี้ อนุอนุพ่ออนุกูเก้า
นี่ อ๋อบาท
อาบ้านลิกทุกเต้าเอาสู้ น่าบอกไป
โนเจ๊เบลอมู โนกินเอามือจูรกะทา บาท นี่ตาตามได้ด้วยถ้าตาเราเกิดยูทูบเบอร์เฮ้ยนี่มันมือหลังเกิดหมื่นเกิดแสนเฮ้ยนี่
เอ๊ะคือเอามันก็ดีกว่า
โอ้ยกิมกุยเคยเนาะ
เอ๊ะ ลูกเกินบ้านกูจ่าไหน มันคือนี่เหรอ
โอ้กระใบกี่ดะตะคายตีเนาะคลายซีสเมาเลย
เอ๊ะละเอาไปเกิดเริ่มที่
นี่
ใบจ้าเฮ้ยจ้า
อายุลาเฮ้ยกระใบนี่
ยังจนนาที อีจ้าลูกหอยเราไม่เสียง คนสมุนที่ไหนละ
อ่ะไม่เอายายตาน้ำกุยเคยมันจูรนี่บาทนี่ จูรเปียเลือพลือ จูดำสเนกบาทนี่ ตาก็เองนะอายุเราเจ็ดสบูนเจ็ดสบายเจ็ดสบูนให้นุตเองนนนี่ให้ บ่มเธอก็มีราเธออ้อยตา นี่เนาะ เออ
รัก
กุยเธอเฮ้ยก็เคลือบ
เดี๋ยวเจ้ามันรู้ก็เล่น
อ๋อตัวมันรู้แล้วน้องตัวเธอจะน่าใหญ่ตากูตัวจอ
ยังแต่พวนก็จบ
อืม
เออยังแต่พวนก็จบ
เออมือยังตะพวนก็จับตะบัด แปดสิบ ตะพวนอายุลาเฮ้ยแปดสิบประมาณ
ที่ท่าข้าวเสร็จ
เออเก้าสิบเฮ้ยพิตนูไอ้หนอบลอเฮ้ย หนูบานปนกเจียเฮ้ย
นี่คงจะตุกคงจะท่านวัดรุดวัดรออยู่นะ
อืม
มันดับข้างมันไม่นะ
บาท นี่รวยหอยไหมนะ นี่รวยเอาหอยถ่า
ว่าไอ้ไอ้จูน
เตนี่จูรวยเอาไปไหนไงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อก็ด่ามาหน่อยเนาะ เรือฟัง
เรื่องมาตอบ
อ๋อนี่น้องจูรมารอบติด มัดพลีไปหน่อย
ก็ไม่ตกเมาแล้วโอ้
อืม
เฮ้ยบัดบัดบัด
บาท
บัด
กลับกลับยูเทิร์น
เฮ้ย
เออ
เอา ចាំតែថ្ងៃអាទិត្យថ្ងៃសៅរ៍ឲ្យទីពព្រោះអូន
อ๋อบาท
មកប្រាស់ទៅចាក់ទេ
<laughs> ครับก็ให้ดู นิดหน่อยนะครับ ไปนิดหน่อยหลักเยอะอยู่ ตาเงาะนะครับนายวิทิตนวลสายนี่แกขยันมากนะครับ อายุแกเจ็ดสิบกว่าแล้ว แกก็ยังใช้ควาย ไถนา ยังใช้ หลักในการทำเกษตรที่ ไม่มีที่ว่างนะครับทุ่งนาก็จะ ปลูกข้าวนะครับหว่านข้าว ส่วนบนคันนาแกก็จะปลูกของ หน้า หน้าแล้งแกก็จะปลูกของตลอด นี่เห็นไหมครับของแกนี่อันนี้แกปลูกถั่วฝักยาวนานี่ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำนา แกก็ปลูกถั่วฝักยาวไว้ โอ้ขยันจริงๆตะเงาะ เดี๋ยวแกก็ปลูก ถั่วฝักยาวปลูกข้าวโพดปลูก แตงกวาครับ อืมข้าวโพดฝั่งนู้นครับ โพดนาแกนี่สายไฟ โอ้สายไฟเขาเนาะ ตะข่ายนะครับ ครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้คือที่นาแกนะครับที่ผมบอกว่า ถ้ามาดูตะเงาะ ไถนาก็มาช่วงนี้ก็จะเห็นแกไถเกือบทุกวันแถวนี้แกไถเองหมดเลยนะครับ ไถหมดเลย ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ